วันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 19:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงโขน เรื่องรามเกียรติ์ ตอนสะกดทัพ รอบปฐมทัศน์ ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร